วันนี้นะคะพามาดูนวัตกรรมเทคโนโลยีเอ่อเป็นการจราจรนะคะ เป็นไฟจราจรของทางเมืองพัทยานะคะ คือตอนนี้ทางเมืองพัทยาเพิ่งเปิดเริ่มใช้งานเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ แต่ตรงทางอื่นเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังมีมีใช้อยู่หรือยังนะคะ แต่เพิ่งมาเห็นที่พัทยาเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ ก็เวลาที่ตรงนี้นะคะเป็นสีแดงนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีแดงคู่กันเลยนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ เพื่อที่แบบว่าเป็นเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ให้กับคนที่เออเขาจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ แล้วกลางคืนเนี่ยมองดูแล้วก็สะดุดตาสวยมากเลยค่ะ ก็เลยวันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูสัญญาณไฟเพิ่งเพิ่งได้เปิดเริ่มใช้งานของเมืองพัทยาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ก็จะเป็นของของเมืองพัทยาเนี่ยที่เห็นใช้นะคะ ตรงอื่นนี่ยังไม่เห็นนะ แล้วพอตอนนี้สีเขียวนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวคู่กันไปหมดเลยนะคะ แล้วก็สัญญาณไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเช่นกันค่ะ ก็มีความสวยงามแล้วก็เห็นเด่นชัดมากเลยนะคะ นี่ก็เห็นเด่นชัดกลางคืนเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ แล้วพอสีเขียวก็จะเขียวสองฝั่งทางเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ แล้วทางนู้นก็จะเขียวเขียวหมดเลยค่ะ ก็เป็นการจราจรที่ทำให้แบบเออเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนที่แบบใช้รถใช้ถนนมากขึ้นนะคะ คือจะเห็นไฟเด่นชัดเวลาแบบว่าสัญญาณไฟสีเขียวสีแดงนะคะ แล้วกลางคืนนี่มองดูสวยมากเลย